สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิไปงานฉลองวันเกิดของอันลูกชายของสามีนะคะ ตอนนี้เรากำลังสิขับรถไป เพราะว่าสิไปกินข้าวกันอยู่ Texas Roadhouse เป็นร้านอาหาร ที่คนมักไปกินหลายอยู่เดะร้านนี้เต็มอยู่ อ่า ตอนนี้ก็กำลังขับรถไปตามเส้น อ่า ถนนคอเวลเนี่ยแหละค่ะ ก็ขับไปเรื่อยๆ นะ อีกจักหน่อยก็ฮอดดอกบ่หึง ที่จริงก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ จากบ้านไปฮอดอัน Texas Roadhouse เลี้ยวเข้ามาแล้วค่ะ เลี้ยวเข้ามาแล้วก็ผ่านมา ผ่านปั๊มน้ำมัน นี่ค่ะ มองเห็นแล้ว หาที่จอดนะคะตอนนี้ อ่า ได้แล้ว ได้ที่จอดแล้ว เนี่ย จอดตรงนี้แหละ นี่ Texas Roadhouse ถึงแล้วนะคะ อ้าว เดินเข้ามา ทีนี้เราก็เดินกันเข้ามา
That's where we are.
เรามาไวนะคะ ตอนนี้ยัง
ก็มีคนนั่งคอยข้างนอกอยู่นะ วันนี้พวกเรามา
แต่ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วนะคะ คือลูกชายกับลูกเขย กับลูกๆเข้ามาคอยแล้ว
What would you like
Just water.
Would you like water? I like water. And uh, you guys ready to order?
เนี่ยเข้ามาถึงออเดอร์แล้ว
Anything you want. It's your birthday. This is a birthday and that's a birthday.
Two birthdays. Yeah.
Hey, birthday people.
Are you ready to order?
Yeah, we're ready. Um,
ตอนนี้กำลังออเดอร์ของกินนะคะกำลังออเดอร์อาหาร
you like the sweet potato?
Whatever you want. You order and I can get from you a little bit. That's all.
คือเวลากินอาหารอยู่ที่นี่ก็
Um,
สั่งของไผของมันนะคะบ่คือกันกับบ้านเราสั่งมาแล้วมากินนำกัน อันนี้สั่งของไผของมันกินจานไผจานมันนะคะ
Oh, okay. But just celebrate before that, huh? And my birthday.
อันนี้คือพ่อเป็นวัน birthday เป็นวันเกิดนะคะลูกสาวอีกหกวันนะคะ แต่ว่ามาทำรวมกันครั้งเดียว
Food time.
คนเสิร์ฟก็ nice พักหนึ่งก็ได้อาหารมาแล้วค่ะ ก็ก็ใช้เวลา รออยู่พอสมควรอยู่นะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็ได้อาหารมาแล้ว แต่ละคนก็ไป
Hamburger. Oh, I'll give you that.
แฮมเบอร์เกอร์
<laughs> Um, the horseradish. Okay.
You know
Okay,
Sweetheart, what I have for you. Don't throw your jaw
นี่ค่ะแฮมเบอร์เกอร์ใหญ่มาก
ว้าว อันนี้แฮมเบอร์เกอร์นะคะ โอ้ ใหญ่มาก
Whoa. Right?
อ่าตอนนี้ทานเสร็จแล้ว บางคนก็เสร็จแล้ว บางคนก็ยังไม่เสร็จ เกือบจะเสร็จแล้วล่ะ ทานกันมาอยู่พักหนึ่งหมดแล้ว คนนี้ก็หมดจานไปแล้ว คนนั้นคงถุงกลับบ้านทานไม่หมด
ไม่เหรอ
กินบ่หมดได้จานใหญ่หลายแบบนี้เนาะอ่า ตอนนี้ทางร้านอาหารเขาเจ้าสิฉลองวันเกิดให้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาให้ไปนั่งในในม้าไม้ อันนี้เป็นฉลองวันเกิดของทางร้านอาหารทำให้นะคะ และเขาเจ้าก็ให้กินนั่นไอศครีมฟรีถ้วยหนึ่ง
ดีนะ
นี่ค่ะ หลังจากที่เรา
ดูนะไม่แพงนะ
เรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะคะ
เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญกว่า
ค่าอาหารก็เจ็ดสิบเจ็ดดอลกับยี่สิบเจ็ดเซนต์ก็ประมาณ
อ๋อ
ประมาณสองพันห้า สองพันหกประมาณนี้
โอเค
อ่า ตอนนี้พวกเราออกมาแล้วนะคะ
thank you นี่พวกเราออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปที่จอดรถ แล้วเราก็จะไปที่บ้านของเขาอีกนะคะ เขาจะมีไอศครีมแล้วก็มีเป่าเค้กนิดหน่อยก็คือไม่ได้เชิญใครคือแม้แต่ เพราะว่ามันมันเป็นโควิด สิบเก้า เนาะก็มีแต่พ่อแม่นี่แหละกับครอบครัวของเขานั่นแหละกำลังขับรถออกไป เนี่ยตอนนี้มาทางใหญ่แล้วก็มุ่งหน้าไปคอเวลเลยนะคะ มาถึงแล้วค่ะ เนี่ยกำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านอ่าเข้ามาแล้ว หาที่จอดรถแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว จอดรถเข้ามาข้างในแล้วค่ะตอนนี้ก็กำลัง อันนี้เป็นห้องห้องนั่งเล่นนะคะ ห้อง living room แล้วก็ห้องครัว ตอนนี้ก็จะรีบนะ เพราะว่ามันมันก็จะสองทุ่มแล้ว
Blow out the candles.
เราก็จะรีบๆมาก็คือ เข้าไปก็
We're having a barrel on
You need forty-one. I'm only twenty-nine.
อ่า
Well, let Izzy blow out half and you blow out half.
จุดเทียน
Right? Half and half.
อ่าวันนี้มีเค้กอันเดียวนะคะ ก็คือให้เป่าด้วยกัน เพราะว่า ถ้ามีมากมันก็กินไม่หมดอ่ะ
At what point do you stop caring about birthdays a whole lot?
ก็เป่าด้วยกัน นี่ค่ะ Happy Birthday
uh, about ten years ago.
Oh,
Till you turn seventy.
Okay, we start now? Not yet. Okay.
Down.
Hey.
We'll put it between you both. Put it right here in the center, okay?
You ready?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear
Mike and
Daisy. Happy birthday to you.
Okay, go, half and half.
เย้
Yay!
เสร็จแล้วก็กินเค้กกัน เสร็จแล้วก็ออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ลูกๆก็มาส่งแล้ว จะรีบออกมาเพราะว่าต้องรีบกลับบ้าน มันถ้ามันมืดแล้วมันขับรถยาก เป็นคนบ่มักขับรถกลางคืนนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกหลานก็ออกมาส่งนะโบกไม้โบกมือให้กันนะคะ
Bye bye. Love you guys.
Love you.
Take care.
Bye.
Bye bye.
อ่ะออกมาแล้วค่ะอ่าตอนนี้เดินทางกลับบ้าน ที่จริงก็จากบ้านของลูกชาย มาฮอดเฮือนก็สิใช้เวลาประมาณเกือบ สามสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ขึ้นฟรีเวย์ค่ะ แล้วตะเวนก็กำลังส่อง เพราะว่าตะเวนใกล้สิตกดินแล้ว ตอนนี้ใกล้สิฮอดยามหนาวแล้วตะเวนมันก็สิตกดินประมาณจักสองทุ่มกว่าๆค่ะ ถ้าแม่นยามร้อนเดือน เดือน June เดือน July มันก็สี่ทุ่มกว่าก็ยังบ่มืดนะคะ อันนี้สองทุ่มกว่าก็ใกล้สิมืดแล้ว เพราะว่าตะเวนมันเริ่มสั่นเข้ามาแล้ว ตอนกลางวันมันเริ่มสั่นเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วถึง ค่ะใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณผู้ผู้ทุกคนนะคะเด้อที่เข้ามาเบิ่งพบกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ